สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งไม่มีชีวิต แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน ครูออยก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะเด็กๆ
สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม สิ่งไม่มีชีวิตไม่เคยหิว ลมเฉียดชิว หนาวเหน็บ ไม่เจ็บไข้ ไม่กังวล ไม่รู้สึก ไม่หายใจ เดินไม่ได้ ไม่เติบโต ไม่งอกงาม
เพลงที่เด็กๆได้ฟังกันไปนั้น ชื่อเพลง สิ่งไม่มีชีวิตค่ะเด็กๆ แล้วเด็กๆจะรู้ไหมนะ ว่าสิ่งไม่มีชีวิตคืออะไร สิ่งไม่มีชีวิต จะไม่หายใจค่ะเด็กๆ เคลื่อนไหวไม่ได้ ไม่รู้สึกหิว ไม่รับประทานอาหาร ไม่มีการเจริญเติบโตค่ะเด็กๆ และไม่สามารถมีลูกมีหลานได้ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิต แบ่งเป็นสองประเภทนะคะเด็กๆ ประเภทที่หนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิต ที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น รถ บ้าน โทรศัพท์ โต๊ะเก้าอี้ค่ะ ประเภทที่สอง สิ่งไม่มีชีวิต ที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติค่ะเด็กๆ เช่น ภูเขา ทะเล ก้อนหินค่ะ วันนี้เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้ และได้รู้จักกับสิ่งไม่มีชีวิตแล้วนะคะเด็กๆ แล้วมาพบกับครูออยได้ใหม่ ในกิจกรรมครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ